สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมเช่นเคยนะครับ คุยกับวิษณุนะครับ ยินดีเสมอที่มาพบกับท่านผู้ชมใน การเล่าสู่กันฟังถึงข่าวที่ผ่านมาจากวาติกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยว่าเมื่อวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น พระสันตะปาปาก็ย้ำเตือนตลอดเวลาช่วงนี้
Fierce The prayers of his people are his only weakness.
ว่า หัวใจของคริสตชนนั้น
These were the words of Pope Francis during Mass on Saturday morning
ก็คือ การภาวนา แล้วก็การภาวนาจะให้ได้ผล
in the Vatican's Casa Santa Marta.
นั้น
Pope Francis focused his homily on the strength of the Lord as Savior of his chosen people
ก็ต้องมี เงื่อนไขอยู่ 2 ข้อที่สำคัญ
and on the strength which his people can find in prayer.
1. ภาวนา สม่ำเสมอ
Jesus tells his disciples a parable about the necessity of praying without becoming weary, like the widow who insistently petitioned a dishonest judge for justice until she eventually obtained it.
ภาวนาโดย ไม่เหน็ดเหนื่อย โดยมี ตัวอย่างของ โมเสส ในพระคัมภีร์นะครับที่ ท่าน ยก เมื่อท่านชราแล้ว เนี่ย มือของ ท่านตราบใด
God will secure the rights of his chosen ones who call out to him day and night, Pope Francis said,
ที่ยกขึ้นสู่ พระเจ้านี้ ตอน ช่วงนั้นแหละ ชาวอิสราเอลจะได้รับพระพร
just as he did when Moses led the people of Israel out of Egypt.
ตลอดเวลา นี่เป็นสัญลักษณ์เฉยๆแต่เวลา
When God calls Moses, he says to him, I have heard the cry, the lament of my people.
ท่าน มือ ตกลงมาเนี่ย ก็ ตอนนั้นก็เหมือนกับ
The Lord listens, Pope Francis said.
จะเกิดความ พ่าย แพ้ต่อชีวิต
His all-powerful words from heaven's royal throne bounded a fierce warrior.
ฉะนั้นใน ท่านก็ เลย สันตะปาปาเลยบอกเราจะไม่เหน็ดเหนื่อย
That's what the Lord is like, the Pope explained,
เราจะต้องเอาอย่างแบบโมเสส
when he defends his people.
ที่เราต้องภาวนา
He is a fierce warrior.
เสมอ
He saves his people.
ไม่หยุดหย่อนนะครับ นี่เงื่อนไข
This is the strength of God, Pope Francis continued.
ประการแรก เงื่อนไข ประการที่ 2ก็คือว่า
But what is our strength? Ours is the strength of the widow, to knock at the heart of God, to knock, to lament our many problems and pains, to ask the Lord to free us from these pains, from these sins, from these problems.
เราต้อง มีจิตใจสุภาพ ถ่อม ตน การ ภาวนาให้ได้ผลถ่อมตนแบบ ที่ คนเก็บภาษีที่ เข้ามา ในวัด แล้วก็ได้แต่ ก้มหน้าค่อน
Our strength is prayer, the Pope said,
อก เสียใจ
and the prayer of a humble person is the weakness of God.
ว่าตัวเองก็ ต้องพึ่งแต่พระเมตตาพระเจ้า
The Lord is weak only in this one sense.
แล้วก็เหมือนกับ หญิงม่ายที่ถ่อมตน
He is weak before the prayers of his people.
ตลอดเวลามา วอนขอไม่หยุดหย่อน
You are like the widow, Pope Francis said to those present.
ด้วยเหตุผลอันนี้ 2 อย่างเนี่ย
You must pray, ask, and knock at the heart of God every day.
จะทำ ให้การภาวนา ของเราเกิดผลนี่พระบา ย้ำตลอดเวลานี่เป็นหัวใจ
The widow never tired.
สำคัญ
She was always praying.
ของคริสตชน
And the Lord listens to his people's prayer.
ด้วยเหตุ นี้พระเจ้า จะใจอ่อน เสมอ
You, Pope Francis concluded, are the privileged representatives of the people of God.
ในสิ่งที่ เรา ทูลวอนต่อพระองค์นะครับ ผมก็อยากจะเล่าถึงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่ 17 นะครับตอนเที่ยงตรงพระสันตะปาปา จะ
Personaggi che vogliono attirare a sé la mente
ออกมาสวด บท เทวทูตแจ้งข่าวแล้วก็ทักทายพี่น้อง
specialmente
ที่จะมาหน้าลาน
dei giovani.
พระมหาวิหารนบุญเปโตรนะครับ
Gesù ci mette in
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ย
non andate dietro a loro.
พระสันตะปาปาก็เตือนใจอีกเช่นเคยว่า
Non andate dietro a loro.
ในยุคปัจจุบัน นี้ มี ปากกา ศกจอมปลอมเยอะมาก
Che il Signore ci aiuta anche a non avere
แล้วก็ฉะนั้นคนเนี่ย ก็อย่าไปเชื่อคนที่มาเทศสอนแบบผิดๆเพราะมีลัทธิอะไรมันแปลกๆที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนี้เยอะมาก แล้วก็ยุคปัจจุบันเนี่ยเรื่องการเบียดเบียนศาสนาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าหมดไปนะครับมันยิ่งมีมากขึ้นกว่าเดิม พระสันตะปาก็เลยเตือนใจเราโดยเฉพาะในโอกาสที่จะสิ้นปีพิธีกรรมเนี่ยหรือว่าสิ้น ปีขึ้นจะขึ้นปีใหม่เนี่ย เป็นข้อเตือนใจเราตลอดเวลาว่าวันหนึ่งชีวิตเราก็ต้องจบโลกเรานี้ต้องจากจบไปแต่ยิ่งระยะเวลาเนี่ยมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยจะมี ประกาศกจอมปลอมหรือว่าผู้ที่นำความเชื่อความคิดผิดๆมาให้มนุษย์นี่เยอะมากฉะนั้นพระสันตะปาจึงเตือนว่าให้เรามีความระมัดระวังตรงนี้ ในขณะที่พระองค์ได้เทศสอนอยู่แม้สั้นๆนะครับในตอนเที่ยงวันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง ก็เกิด ทำพระสันตะปาทำให้เซอร์ไพรส์อยู่เรื่อย ก็คือบอกว่ามียาชนิดหนึ่งที่จะรักษาหัวใจรักษาความเจ็บไข้ของมวลมนุษย์ได้เนี่ย ก็คือยานี้ชื่อว่า ยามิเซริกอร์ดิกาก็คือว่าพระเมตตากรุณาคือพระสันตะปาทำแปลกใจคืออย่างนี้ครับในระหว่างที่พูดนั้นก็นำกล่องยาขึ้นมา1กล่องนะครับแล้วก็มีเป็นรูปเป็นยารักษาโรคหัวใจนะครับแล้วก็เลียนแบบ แล้วก็แต่ข้างในกล่องนั้นก็มีสายประคำแห่งพระเมตตาฉะนั้นพระสันตะปาก็ เอามาให้แจกพี่น้องทุกคนบอกว่าเราจะต้องสวดภาวนาขอพระเมตตาจากพระเจ้าตลอดเวลาอันนี้พระสันตะปาทำโอ้ทุกคนแบบชื่นชมยินดีอยากจะได้นะครับอยากจะได้ยากล่องนี้แหละครับ แต่ผลปรากฏว่าในเย็นวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ ในหน้าลานมหาวิหารหรือ ร้านรวงต่างๆนั้น ยากล่องนี้คนจีนที่นั่นผลิตเต็มไปหมดเลยนะครับมีขายเกลื่อนไปหมดเลยหน้าลานมหาวิหารฉะนั้นพวกเราอยากจะได้คงจะได้ของปลอมแน่ครับแต่ว่าก็ยังดีครับเป็นพระสันตะปาก็ มีความ <coughs> ใจดีและความเมตตาที่แสดงต่อคนอื่น อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ในวันที่ 18 ที่ผ่านมานี่นะครับทางวาติกันก็ได้ ประกาศว่า ในวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยวันอาทิตย์ที่ 24 เนี่ยนะครับ เป็นวันฉลองพระคริสตกษัตริย์หรือว่าเป็น ปี
L'anno della fede
ปิดแห่งปีแห่งความเชื่อ
aveva
The goal of the Year of Faith was to recover the so-called taste for the faith.
เป็น ปีปิดพิธีกรรม ทุกปีนะ ครับ ที่ใน ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
It was meant as a moment of deep reflection and as a way to rediscover the encounter between Christ and his Church.
นะครับ เราก็จะมีฉลอง พระคริ สตกษัตริย์ ในโอกาสนี้เองเนี่ยทาง
On November 21st, the Pope will visit the monastery of Camaldolese nuns in Rome.
วาติกันก็อยากจะมีกิจกรรม ต่างๆ เหมือนกันนะครับจึง
There, Pope Francis will join them in prayer and Eucharistic adoration.
ได้มี ประกาศออกมาถึง 5 อย่าง ดังต่อไปนี้ในโอกาส
Una giornata quindi dedicata.
ที่ฉลองพระคริสตกษัตริย์
It will be a day dedicated to those who have chosen a cloistered life as a way to dedicate themselves fully to a life of prayer and contemplation.
หนึ่งในโอกาส นี้สันตะปาปาอยากจะออกสารอัน หนึ่งเป็นสารเตือนใจ ผลพวงจากการประชุมซีนอดหรือ ประชุมบรรดาพระสังฆราช
And then on the evening on Saturday the 23rd, adults who are getting ready for the sacrament of baptism will visit the Vatican.
เกี่ยวกับเรื่อง การ ประกาศ ข่าวดีประกาศพระวรสาร
They will be welcomed at the entrance of St.
แบบใหม่ในยุค ใหม่นะครับ
Peter's Basilica by the Pope himself.
สารอัน นี้มีชื่อว่าเอ วันเยลี
He will personally greet 35 of the 500 future Catholics in the group.
กลาวดิอุมนะครับ ความปิติยินดีแห่งการประกาศพระ วาจา
Even though it won't be a baptismal ceremony, the Pope will ask the traditional right questions.
นะครับฉะนั้นเนื้อหา สาระ เนี่ย เดี๋ยวมีโอกาส แล้ว ผมจะมาสรุปให้พี่ น้อง ฟังในโอกาส
Some of them will share their personal stories as well.
หน้านะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นประการที่2เนี่ย
Come si sa, per
Some of the catechumens live their conversion very privately because some of them are actually risking their lives by converting.
เป็นครั้งแรกที่จะจัดนิทรรศการ คือนำ เรียกว่า กระดูกที่เรา
That's why the focus here will be on their personal experiences.
เชื่อว่าเป็นของนักบุญเปโตรหรือสันตะปาปา องค์แรก
Some of them will share their testimonies.
มาให้พี่น้อง
On Sunday, November 24th, the Year of Faith will come to a close with a bigger Mass in St.
ที่ได้ไปแสวง บุญ ที่นั่นได้ชม เป็นสาธารณะ อันนี้น่า สนใจประเด็นนี้นะครับเพราะว่า
Peter's Square.
ผมเองถ้ามีโอกาสเนี่ยผมอยากจะขอ มีโอกาสมาเล่าให้พี่น้องฟังเรื่องนี้เพราะว่า มหาวิหารนักบุญเปโตรที่กรุง วาติกันเนี่ยนะครับ สร้างขึ้นมาเนี่ ย
If you want to visit the tomb of St.
บน
Peter and the Vatican Necropolis,
สุสานเก่าของชาว โรมันนะครับ
it's no longer necessary to book tickets and travel to Rome.
เราเรียกว่า เนโครโปลิส คำว่าเนโค
The Vatican website now offers an exciting virtual tour
รแปลว่าผู้ล่วงลับ โปลิสแปลว่าเมืองคือเนโครโปลิส
through interactive high-quality images.
แปลว่าเมืองแห่งผู้ล่วงลับ
With just one click, you can skip the queues and get into the foundations of St.
เพราะ ว่ามีหลายคน แม้ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
Peter's Basilica.
ที่ไม่มีความเชื่อเลย
The virtual tour also includes explanations of the most relevant details of the necropolis and a map showing your location at all times within the necropolis towards the tomb of St.
เกี่ยวกับเซนต์ปีเตอร์ หรือสันตะปาองค์แรกหรือบุญเปโตร ก็เลยปฏิเสธ ว่า ไม่เป็นความจริง ที่
Peter.
ใต้มหาวิหารนี้เ ป็นที่
You will have one of the best guides possible for your visit,
ฝังศพของ นักบุญเปโตรหรือว่าสันตะปาปาองค์แรกด้วย
Cardinal Angelo Comastri, president of the Fabrica of St.
เขาก็เลย
Peter's, which looks after the necropolis.
เขียนเรื่องเขียนราวเขียนนวนิยายว่าในปี
An amazing look at the origins and construction of St.
2015 ที่จะถึงเนี่ย
Peter's Basilica.
จะเกิดเหตุการณ์ว่า วิญญาณของลุงเปโตรจะออกมา เหมือนกับยังไงครับมาร้องเรียนว่านี่ไม่ใช่กระดูกของข้านะที่ฝังที่นี่แต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะครับประเด็นของเราก็คือว่า ผมกำลังเขียนหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ในการพบสุสานที่ใต้มหาวิหารเนี่ยว่าเป็นมาอย่างไรแล้วเราก็จะมีข้อพิสูจน์ว่า เราเชื่อได้ไหม ว่ากระดูกที่พบเนี่ย เป็นกระดูกของนักบุญเปโตรหรือสันตะปาปาองค์แรกอันนี้ผมจะถือโอกาสสักวันหนึ่งเนี่ยผมจะขออนุญาตพี่น้องมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่เชื่อว่ามีพี่น้องหลายคนเนี่ยผมก็แนะนำถ้ามีโอกาสไปที่โรมเนี่ยเดี๋ยวมาสอบถามจากผมได้นะครับว่าจะไปเที่ยวที่นี่ได้ไหมเราเรียกว่าสกาวีนะครับ
Quietly authorized a full-scale
เป็นการค้นพบในเมื่อปี
archaeological excavation of that area under St.
1941 นี่เองนะครับเมื่อไม่นานมานี่เอง
Peter, which continued well into the 1940s.
แต่ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจต้องคนที่ชอบเรื่องราวของ
Digging underneath the papal altar of the Basilica,
โบราณคดีด้วยนะครับถึงจะ
found a shrine,
เห็นความ ทึ่ง
the Greek
เห็น
trophaeon,
เมาโซ เลียมหรือว่า
which is a Greek word for trophy,
สุสานประจำตระกูลต่างๆของชาวโรมันสมัยนั้นเนี่ยโดยเฉพาะ
supporting what may have been an altar.
เดือนนี้เป็นเดือนระลึกถึงผู้ตายเนี่ยโอ้โหยิ่งมีสิ่งที่น่าชวนรำพึงมากก็เลยทาง
The floor of the trophaeon had an open delineating the boundaries of a grave.
วาติกันจะถือ
At the back of the trophaeon was a red wall
โอกาสเนี่ยเป็นครั้งแรก ที่เรา เชื่อว่า
was covered with graffiti, and it contained a secret
เป็นชิ้นส่วน หรือกระดูกของนักบุญเปโตรเนี่ย
marble-lined repository. One piece of the graffiti
เอามาแสดงนิทรรศการ
decoded seems to say,
แล้วกระดูกส่วนนี้ที่พบเนี่ยนะครับที่เหลืออยู่เนี่ย
"Peter is here."
เป็นกระดูก
In this ancient burial ground,
นี่นะครับกระดูกที่ กรามของท่าน แล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกมากเลยได้ไปพิสูจน์นะครับแม้กระทั่งว่าใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นกระดูกของชายที่อายุอยู่ในราวสัก 65-67 นะครับแล้วก็กระดูกนี้เป็นชาย เรียกว่ากำยำแข็งแรงเป็นชาวประมง แล้วก็ตายโดยการยังไงอะไรฝังที่ไหนเนี่ยผมอยากจะมาเล่าให้ฟังในโอกาส ถ้ามีนะครับ ต่อไปประการที่3เนี่ย สมเด็จพระสันตะปาปาจะถวายมิสซาในวันอาทิตย์นี่ที่ลานมหาวิหารแล้วก็จะชวนเชิญพี่น้องที่จะไปร่วมเราคาดการแล้วเนี่ยเกิน 200,000 คนแน่นอน ก็เลยจะขอให้พี่น้องร่วมจิตร่วมใจกันเนี่ย ช่วยเหลือพี่น้องชาวฟิลิปปินส์นะครับที่เกิดจาก วาตภัยมหาวาตภัยนะครับ ไฮเยนเนี่ยนะครับก็สันตะปาปาจะรวบรวมเงินที่ได้จากการบริจาคถุงทานในวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ย ที่ลานมหาวิหารเพื่อส่งไปช่วยพี่น้อง ที่ฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็เรื่องที่ 4 ในโอกาสนี้ก็เหมือนกันก็ มีคน พระราชอาณาจักรคาทอลิกเนี่ยจะมีการสอนคำสอนสำหรับผู้ที่จะอยากจะมาถือชาวคริสต์เราก็ในแต่ละปีก็จะมีพิธีต้อนรับคริสตชนใหม่เขาจะมีพิธีเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนคริสตชนใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ ที่อาจจะได้พบหนทางชีวิต หนทางแล้วก็ศรัทธาในความ ต่อคำสอนของพระเยซูแล้วก็อยากจะขอเข้ามาที่จะเรียนคำสอนว่างั้นเถอะคำสอนผู้ใหญ่อะ ก็ตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยเราก็ จะทำพิธีล้างบาปผู้ใหญ่เนี่ยในวัน ปัสกาหรืออีสเตอร์แต่ก่อนที่จะถึงพิธีนั้นเนี่ยก็ต้องจะมีพิธีถามเหมือนกันถึงความสมัครใจของ คนที่จะเข้ามานะครับแล้วก็ในโอกาสนี้เองเนี่ย ที่วาติกันก็อยากจะให้คนที่สนใจ
During the Mass to conclude the Year of Faith, Pope Francis will hand copies of his first apostolic exhortation to 35 people.
ที่อยากจะ เข้ามาเป็น คริสต์เนี่ยถามความสมัคร ใจนี่ประมาณ 500 คน มีทั้งหมด 47 ประเทศนะครับ
It's titled Evangelium Gaudium and will talk about evangelization.
แต่ว่า 35 คนเนี่ยจะเป็น ตัวแทนของแต่ละกลุ่มเนี่ยเพื่อจะได้ไปพบ
The Vatican will present the text on Tuesday, November 26th.
กับพระสันตะปาปา เป็นการส่วนพระองค์ในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ
In the document, Pope Francis will include some of the conclusions from the Synod of Bishops on the New Evangelization,
อันนี้ก็ เป็นนิมิต หมายที่ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไร สันตะปาปายืนยันเรื่องนี้อีกครั้งนะครับ
which took place in October 2012.
การที่บุคคลหนึ่ง จะเข้ามาถือ เป็นชาวคริสต์
But he will also add his own ideas.
นั้น ต้องด้วยจิตใจ
The text will be the final act of the Year of Faith, which began under Benedict XVI.
อิสระ แล้วต้องตัดสินใจด้วยความศรัทธาจากตัวเอง
The Year of the Faith, which was designed to be so structural, will come to an end.
ฉะนั้นการ ที่ถูกบังคับ ถูกการ ที่เราจะ
But the commitment to the evangelization continues.
เหมือนกับสมัยก่อนเหมือนกับโอ้โหคนนี้ถูกเข้ารีดอัน นี้
From the start of his pontificate, Pope Francis invited Catholics to go out and meet other people
ไม่ถูก ต้องนะครับสันตะปาบอกว่า จำนวนพระอาณาจักร นั้น จะเติบโตขึ้นได้นั้นก็ขอให้
and to preach by example.
เรามีความมั่นใจ
Those topics could very well end up inside this official document.
ว่า บุคคล นั้นต้องมีความศรัทธามีความเชื่อแล้วเป็นพระพรจากพระเจ้านะครับ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันพระอาณาจักรเราก็เป็นมนุษย์วาติกันเองก็เป็น
The Vatican selected Ernst
มนุษย์มีทั้งขึ้น
& Young to carry out the task of auditing and consultation
มีทั้งลง มีทั้งอะไร ก่อนสมเด็จพระสันตะปาองค์นี้ขึ้นมา
for economic activities and administrative management procedures in the Vatican City State.
ก็ถูก กล่าวหา ว่าที่ ศูนย์กลางการบริหารงานอะไรต่างๆอาจจะ
Pope Francis will allow the London-based firm to look into the accounts and procedures
ไม่มี ความโปร่งใสหรืออะไรอันนี้เป็นเรื่องของมนุษย์แต่พระสันตะปาก็
from the departments managed by the Vatican City State,
บอกแล้วว่า เรื่องแบบนี้แม้ถ้า
Vatican Museums, and the Post Office.
เรารู้ว่าทำผิดเราก็ต้องมีการสะสาง
Once the audit is complete, the results will be presented to the Commission on Economic Structures, which will use the audit to recommend changes.
ให้มันแจ่มแจ้ง เพราะว่าทุกอย่างนี้เราหนีความ จริงไม่พ้นต่อหน้า พระเจ้า นะครับ ด้วยเหตุนี้
Last July, Pope Francis established a commission made up of experts to help reform the Vatican's economic and administrative departments.
ในวันอาทิตย์นี้พระสันตะปาก็เลยจะประกาศเป็นทางการเหมือน กันนะครับ ว่า จะให้มีบริษัทธุรกิจอะไรก็ว่า
The audit is one of their first undertakings.
Ernst and Young ที่เขาบอกมีชื่อเสียงมากในการตรวจสอบอะไรเห็นไหมฮะ ทุกอย่างก็โปร่งใสแม้เป็นมนุษย์แต่พระสันตะปามีเจตนาดีก็เลยได้ประกาศมา5ประการดังนี้เมื่อวันที่18ที่ผ่านมานะครับ แล้วหลังจากนั้น เมื่อ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆสันตะปาก็เทศสอนหลายเรื่องแต่มีประเด็นหนึ่งเนี่ย พระสันตะปาก็
Preghiamo per
อยากจะ ให้
i nostri nonni,
สื่อมวลชนเนี่ย ได้
le nostre nonne,
ช่วย พูด กันต่อๆไป
che tante volte hanno avuto
ด้วยให้เราได้เตือนใจ
un ruolo eroico
โดยเฉพาะเยาวชนรุ่นใหม่
nella trasmissione della fede in tempo di persecuzione.
ต้องมี ความเคารพ แล้วก็มีความกตัญญู ต่อ
The role of the elderly in the family and society was the focus of Pope Francis's homily at his Mass on Tuesday morning.
บรรพบุรุษด้วยและโดยเฉพาะผู้ที่ อาวุโส โดย เฉพาะ ผู้ที่เป็นปู่เป็นย่า เป็นตาเป็นยายเป็นลุงเป็นป้าอะไรที่คน
The Pope urged the people to respect and pray for our grandparents,
ที่
saying that many times
อาวุโส ทั้งหลาย
they have had a heroic role in transmitting the faith during times of persecution.
ธรรมเนียมของ เราชาวเอเชียเนี่ยก็คงจะถืออยู่แล้วแต่ว่า
When the children's mother and father were not at home and had strange ideas that the politics of that time preached,
ทาง ที่อื่น เนี่ยอาจจะ เห็นคุณค่าน้อย ฉะนั้นสาปาพูดแรงนะครับ
it was the grannies who taught the faith to their grandchildren.
คนที่ไม่ เคารพนับถือ
The Pope said it was unfortunate
ผู้อาวุโสเนี่ยปู่ย่าตายายเนี่ยพวกนี้เป็นพวกที่ไม่มีอนาคต ฉะนั้นสันตะปาปาก็เลยบอกอยากจะให้ช่วยสื่อสารกันต่อๆไปด้วยถึงเรื่องความสำคัญตรงนี้ในเป็นคำสั่งสอนของพระศาสนาจักรด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เตือนใจสำหรับผู้รับผิดชอบในสังคมว่าเราอย่าให้คนสูงอายุนี้เป็นส่วนเกินเด็ดขาด อันนี้พระสันตะปาปาพูดแรงนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็เมื่อตอนที่พระสันตะปาปาได้เมื่อวันพุธ ที่ผ่านมาเนี่ย ก็มี General Audience หรือว่าการสอนคำสอน ทุกวันพุธสอนคำสอนสาธารณะ ในวันพุธที่ผ่านมานี้ก็มีคนอยู่ประมาณเกือบแสนคน นะครับ สิ่งที่พระสันตะปาปาพูดนั้นก็พูดเตือนใจ เรื่องของชีวิตคริสตชน แบบเรียบง่าย กล่าวคือ บอกว่าพระองค์ไม่ได้โอ้อวดอะไร แต่พระองค์ก็เจริญชีวิตแบบคริสตชนเนี่ยแหละ ไปแก้บาปพระองค์ไปแก้บาปเหมือนคนธรรมดา แก้บาป2 สัปดาห์1 ครั้ง คือหมายความว่าทุก2 อาทิตย์พระสันตะปาปาก็จะไปแก้บาป เราก็อาจจะแปลกใจอุ้ยเป็นพระสันตะปาปาทำบาปทำอะไร การที่เราเป็นมนุษย์ตราบใดที่เป็นมนุษย์นั้นต่อหน้าพระเจ้านี้ พระสันตะปาปาก็ชวนเชิญว่าเราควรจะรื้อฟื้นตัวเราเอง เราอาจจะมีข้อบกพร่องอะไรก็แล้วแต่เราไม่มีความสมบูรณ์หรอกครับ แต่เราต้องรื้อฟื้นตัวเราเองตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้เนี่ยการแก้บาปเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งเป็นเหมือนกับประตูที่จะทำให้พระพรพระเจ้า พระสถานของพระเจ้าลงมาสู่ชีวิตของเรา แล้วเราจะเห็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นทุกวันในชีวิตเรานะครับ อันนี้แต่พระสันตะปาปาตำหนิอยู่เรื่องหนึ่ง คือตำหนิพวกพระสงฆ์นั่นแหละ ที่พวกท่านทำ ไปต้องไปฟังแก้บาป ต่อคนไปฟังบาปของคนอื่นเนี่ย ต้องประการแรกเนี่ยต้องมี จิตใจเมตตา ต่อผู้อื่นก่อน จะต้องอย่าไปดุอย่าไปว่าอย่าไปตัดสินคนอื่นเขา ต้องทำหน้าที่ด้วยใจเมตตากรุณา ฉะนั้นคุณค่าของศีลแก้บาปเนี่ยเราต้องคิดตลอดพระสันตะปาปาบอกว่า พระสงฆ์นั้นเป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้นเอง ที่ให้พระพรของพระเจ้านั้นผ่านมา มีพี่น้องหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเราจะแก้บาปโดยตรงกับพระเจ้าไม่ได้หรือ พระสันตะปาปาก็เลยบอกว่า อันนี้นะครับเป็นเครื่องหมายถึงความสุภาพ เป็นเครื่องหมายภายนอกที่เห็นได้ บางคนก็บอกอู้แก้บาปแล้วแล้วก็ทำอีกแก้บาปแล้วทำอีกงั้นอย่าไปดีกว่า อันนี้ ไม่ถูกนะครับ การที่เราสุภาพถ่อมตนทีเล็กทีน้อยอย่างที่บอก อัศจรรย์ของพระเจ้าเกิดขึ้นเสมอ
Today's audience, including those from England,
คือพระสถานของพระเจ้าจะช่วยให้บุคคลนั้นเติบโตขึ้นโดยที่
Wales, Korea, and the United States of America.
ชีวิตเปลี่ยนแปลงโดยที่ เราอาจจะไม่
Upon all of you, I invoke God's blessings,
รู้ตัว นะครับ แล้วในโอกาส
peace, and joy.
นี่พระสันตะปาพูดประมาณนี้นะครับในเรื่องการที่ชวนเชิญให้พี่น้อง มาแก้บาป
Benedicat vos omnipotens Deus,
เราก็เห็นว่าตั้งแต่สันตะปาองค์นี้ขึ้นมา
Pater et Filius.
คนนี่ในวัดนี่แถวยาวเลยนะครับเกือบทุกวัดถามว่าเนี่ยผมมาแก้บาปเนี่ย เพราะว่าสันตะปาองค์นี้ชวนอันนี้ดีมากแล้วนี้ผมก็เลย เอาสิ่งที่พระสันตะปาได้ขอร้องมาบอกต่อนะครับ แล้วก็ถ้าคนไหนนะครับถ้าเจอพระสงฆ์คนไหนที่มันร้ายๆนะผมว่าเดี๋ยวไปฟ้องสันตะปาปาเลยไอ้นี่มันร้ายไม่เหมาะพระสันตะปาตำหนินะพระสงฆ์คนไหนที่แบบว่าเที่ยวไปอะไรตัดสินคนอื่นโดยที่ไม่ได้ให้มีจิตใจเมตตากรุณาพระสันตะปาปาตำหนิบอกพ่อคนนั้นเลยบอกเอ๊ะได้ยินคุยรายการคุยวิษณุเนี่ยเขาบอกมาอย่างเงี้ยว่าสันตะปาปาบอกอันนี้จริงๆว่าพระสันตะปาปาบอกให้มีเมตตานะครับ ทีนี้ในโอกาสเมื่อ วันพุธเนี่ย จำได้ไหมครับผมเคยเล่าเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วมั้งครับที่บอกว่าตอนนั้นมีชายคนหนึ่งที่เป็นโรคผิวหนังที่โอ้โหหน้าตาดูไม่ได้เลย แต่พระสันตะปาปาไม่ได้รังเกียจสักนิดหนึ่ง นะครับพระสันตะปาปาก็ไปสวมกอดไปอวยพรให้เขาคนนี่ร้องยี่เลยบอกโอ้โหแต่พระสันตะปาปานี่เป็นแบบอย่างเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่อีกแล้วนะครับ มีชายคนหนึ่งเขาให้ฉายาว่า ชายไร้ใบหน้าแล้วผมเห็นในรูปแล้วเนี่ยพี่น้องลองดูในรูปนี่ครับที่เห็นเนี่ย แบบ เราตกใจ หน้าแกหายไปไหนไม่รู้แต่เสียดายที่ผมไม่รู้จักว่ามาจากที่ไหนชื่ออะไร แต่ว่าใบหน้าหายเลยพี่น้องเห็นตามที่รูปที่ได้ชมเนี่ยนะครับว่า หน้าไม่มีแต่พระสันตะปาปาเข้าไปสวมกอดแบบสนิทใจ พระสันตะปาปาทำตัวแบบพระเยซูทำตัวแบบฟรานซิสอัสซีซี นะครับ ฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละพระสันตะปาปาก็เลยให้กำลังใจอย่าหมดหวังนะครับโดยเฉพาะ คนพิการอะไรเราศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นี่สำคัญมากฉะนั้นพระสันตะปาปาให้กำลังใจ อีกเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟังนะครับที่เมื่อวานนี้เองนะครับก็ พระคาร์ดินัล
Luis Antonio Tagle,
หรือพ ระ คาร์ดินัลหลุยส์อันโตนิโอตาเกล
one of the youngest cardinals, 55 years old, Filipino,
ซึ่งเป็นพระคาร์ดินัลหนุ่มมากนะ
currently the Archbishop, the most exciting, the most dynamic, the most attractive
ครับ อายุแค่ 53 ปี มั้ง ตอนที่เลือก พระสันตะปาปา
face and voice for Asian Catholicism.
อยู่นะครับในประมาณ เดือนมี
He does this,
นา
he doesn't have that kind of swashbuckling bravado that you associate with John Paul II.
ปีนี้ 2013 เนี่ย พี่น้องคงจำ ได้นะครับโอ้ โหตอนนั้นก็สื่อต่างๆกำลังบูมว่าโอ้โหครั้งนี้
It's a much quieter, simpler, humbler sort of approach, quintessentially Asian in some ways, but it works.
คนที่เป็น สันตะปาปาองค์ใหม่จะต้องเป็นคนหนุ่ม อายุ น้อยมีวิสัย
Congresses and other Catholic venues around the world, and there's not a dry eye in the house.
ทัศน์มีเรี่ยวมีแรงอะไร
I mean, the guy is just phenomenal.
แล้ว คาร์ดินัลหลุยส์อันโตนิโอตาเกลเนี่ย
In addition to all that, he comes with real intellectual chops as well.
ก็ เป็นแคนดิ เดตคนหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าปา
I mean, you're talking about...
ปาบิเลเนี่ยหรือว่า
Well, another thing we probably got to say about Tagle, and I think part of his appeal,
เป็นที่ถูกหมายมองคน หนึ่งถ้าได้เป็น
is that he has a reputation for being an extraordinarily simple man of the people.
สันตะปาปาเนี่ยนะครับเป็นพระ สันตะปาปา
I mean, there are all kinds of stories.
ที่คงจะ
Made
เอเชีย
Woman in his former diocese, the Philippines, whose name
อันดับต้นๆนะครับ เอเชีย มาแรง เพราะว่าท่านนี่
the hundreds and hundreds of speeches that are given during these things,
เป็นคนหนุ่มมาก แล้ว ก็ถือจิต อารมณ์ที่แบบ
his was probably one of the two or three that people actually remembered, because what he said is that if we're going to evangelize successfully in the 21st century,
เรียบง่าย มาก เป็น จะพูดว่า เป็นคนที่ bright intellectual แล้วก็ ชอบพูดสิ่งที่
we need three qualities. We need a
ยากๆให้มัน ง่ายเข้าไว้
and as you say, although he now runs a very, very complex archdiocese in Manila, he hasn't been there very long.
นะครับบางคนนี่ พูดเก่งไอ้เรื่องง่ายๆเนี่ย ให้มันยาก เข้าไว้แต่นี้ท่านตรงข้ามนะ ครับ
And so there would be some question about
ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงมีแนว โน้มท่าน
has he had the necessary seasoning?
รักคนจนอะไรเ ป็นแบบอย่างที่ดีก็
I think a lot of guys might be inclined to look at him and say,
เลย ได้ไป
he'd be a great pope, but not yet.
คุย ปรึกษาหารืออะไรกับสันตะปาปา
And I think the other big knot
เนี่ยโดยเฉพาะ ท่านก็ได้
is that it seems clear to me and to most observers that governance is a very important issue heading into this conclave, particularly the
พา พี่น้องคนยากคนจน แล้วก็ สัตบุรุษ ชาว ฟิลิปปินส์แล้วก็โดยเฉพาะที่เกิดจาก มหาวาตภัยเนี่ยนะครับก็ได้ขอกำลังใจจากสันตะปาปาในโอกาสนี้เองเนี่ยท่านก็ได้นำรูปโมซาอิกนักบุญเปโดรนะฮะคาลุงสอดเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มชาวฟิลิปปินส์นะครับแต่ว่าท่านเป็นคนในศตวรรษที่ 17 ท่านถูกฆ่าตาย ท่านถูกฆ่าตายที่เมืองกวมนะครับที่ผมอยากจะเล่าถึงเปโดรคาลุงสอดเนี่ย เป็น นักบุญเนี่ย เพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยตอนที่นักบุญเปโดรเนี่ย คาลุงสอด แต่งตั้งเป็นบุญยราศีในปี 2000 เนี่ย ถูกแต่งตั้งพร้อมกับใครทราบไหมครับถูกแต่งตั้งพร้อมกับบุญยราศีนิโคลัสแห่งของเราเนี่ยของไทย แต่ว่าหลังจากนั้นอีก2ปีในปี 2002 เนี่ย เกิดอัศจรรย์เยอะแยะ กับเปโดรคาลุงสอด ก็เลยท่านได้เป็นนักบุญเพราะว่าท่านไปเป็น ผู้ใช้แรงงาน ที่เกาะกวม แล้วก็ตอนนั้นท่านก็ทำงานมิชชันนารีด้วยสอนคำสอนสอนอะไรเนี่ยจนที่สุดแล้วเนี่ยมีไปเหมือนกับว่าคนกลับใจเยอะนะครับมาเป็นคริสตชนแล้วก็ในการเป็นคริสตชนนี้ต้องถือซื่อสัตย์เราต้องถือหน้าที่คริสตชนที่ดีทำให้คนคดคนโกงอะไรเนี่ยเสียผลประโยชน์ไปเยอะโดยเฉพาะตอนนั้นเนี่ยมีหนุ่มจีนคนหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยบอกโหไอ้นี่มันขัดขวางผลประโยชน์เราเหลือเกิน เลยไปบอกว่าโอ้โหไอ้น้ำล้างบาปจากเปโดร คาลุงสอดเนี่ยเป็นน้ำล้างบาปมีพิษนะคนล้างบาปไปแล้วตายเลยผลที่สุดท่านถูกฆาตกรรม นะครับอันนี้แต่ว่าในที่สุดแล้วพระเจ้าก็ได้ตอบแทนท่าน ให้ท่านได้เป็นนักบุญเนี่ยโอกาสเนี่ย พระคาร์ดินัลตาเกลเนี่ยก็ได้นำรูปภาพโมซาอิกอันใหญ่โตไปให้สันตะปาปาได้อวยพรให้เป็นพิเศษเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวฟิลิปปินส์เพื่อนบ้านของเราที่โดนมหาวาตภัยอันเนี้ย อันนี้ก็สรุปนะครับในอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ผมมีความยินดีที่มาเล่าให้พี่น้องฟังเหตุการณ์ความเป็นมาเป็นไป แล้วก็ยินดีเสมอนะครับที่จะได้มานำ ข่าวต่างๆมาเล่าสู่พี่น้องฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ